สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราไปเที่ยวป่ากันบ่อยๆ ก็เจอสัตว์ร้ายนะครับ ผมอ่านเจออยู่บ่อยนะครับ เจองูนะผมเองก็เจอครับ เจองูอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับในห้องน้ำที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสนะครับ ในห้องน้ำมันก็ไปกินกบเขียดนั่นแหละครับ มันเจอเรามันก็ตกใจมันก็เลื้อยหนีนะครับ แต่ที่ผมดูตอนมันเลื้อยครับ ถ้ามันเลื้อยช้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นงูมีพิษนะครับ ถ้าเลื้อยเร็วงูจะไม่มีพิษ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ งูทับสิงคานนี่ก็เลื้อยเร็วนะครับ แต่ก็มีพิษร้ายนะครับ แต่ว่าก็ให้ระวังไว้ก่อนก็ดีนะครับ ตะขาบนะครับ มีพระก็โทรมาถามตะขาบ กัดจะทำยังไงดีนะครับ ครูมาเล่าให้ฟังว่านักเรียนโดนผึ้งต่อยนะครับ หรือมีคนถามว่าตะปูตำทำยังไงดี คือทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าสัตว์ทุกอย่างนะครับ งูหรือว่าตะปูตำเนี่ย ต้องไปจบที่โรงพยาบาลนะครับ ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วต้องไปฉีดยากันบาดทะยัก ไม่ควรจะประมาทนะครับ สมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็หมาบ้ากัดก็ใช้ปลุกเสกเพราะจะเรือขึ้นเรือไม่ทันเรือออกไปแล้วนะครับ ไปที่เวียดนามแล้ว สนาม เขาเรียกอะไรนะ พาสเตอร์อยู่ที่ใน เวียดนามครับ ไม่ทันเขาใช้วิทยากินยาหม้อปลุกเสกก็ไม่รอดครับ ก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับรัชกาลที่5จึงทรงให้ตั้งสถานเสาวภา แต่เดิมเนี่ยชื่อสถานหลุยส์ปาสเตอร์บ้างครับไม่แน่ใจจำได้ว่าจะเป็นชื่อนั้นนะครับ แล้วตอนหลังก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อสถานเสาวภานะครับ แล้วตอนนี้ ถ้ามะนาวครับเขาจะใช้มะนาวเป็นหลักนะครับ ถ้าว่างูกัด เขาใช้โลดทนงนะครับ ต้นโลดทนงแดงนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าเขา มีสรรพคุณในการเขาเรียกว่าเจือจางพิษงูนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ให้ใช้น้ำมะนาว แล้วก็ดื่มน้ำมะนาวห้ามนอนนะครับ ยิ่งงูเห่านี่นอนไม่ได้ครับ ถ้าหลับตายเลยนะครับ งูเห่างูจงอางกัดมันเกี่ยวระบบประสาทต้องห้ามนอนนะครับ ต้องตื่นตลอดเวลาต้องตบหน้าตบตาอย่าให้หลับนะครับ ถ้าหลับแล้วก็ตายเลยนะครับ ตะขาบต่อยก็ใช้มะนาวครับ บีบใส่เข้าไปที่แผลนะครับ งูก็ที่แผลตะปูก็เหมือนกันครับ ใช้มะนาวบีบไป นะครับ ถ้าเป็นงูตะปูเนี่ยแต่ผมจำได้ว่าเขาจะใช้สารส้มตำนะครับ เด็กๆเขาใช้สารส้มแล้วก็โรยไปในแผลยัดไปในแผลนะครับ เพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อบาดทะยักนะครับ แล้วก็เขาจะใช้ เนื้อนะครับ ไปแปะเนื้อ ฝานบางๆ แปะแล้วก็ผ้าพันเอาไว้ เพื่อที่จะดูดไอ้ พิษ ไอ้เชื้อโรคบาดทะยักอะ ให้ออกมาที่ ที่เนื้อครับ หรือผู้หญิงที่คลอดนะครับ สมัยโบราณเขาเส้นสายสะดือที่เหนียวมากนะครับ ต้องก็ใช้ไม้ลวกครับ คือไม้ไผ่ที่ฝานบางๆครับ เอามาตัดสายสะดือ มีดตัดไม่ค่อยขาดหรอกครับ ต้องใช้ไม้ไผ่ไม้ลวกเนี่ยครับ ตัดขาด แล้วมันก็ไม่ข้อดีก็คือไม่เป็นบาดทะยักนะครับ บาดทะยักเนี่ยหลังจากการคลอดเนี่ยเขาเรียกว่าสันนิบาตหน้าเพลิง นะครับ สมัยโบราณนี่เป็นกันเยอะมากนะครับ เขาก็เลยกลัวกันมากนะครับ หรือถ้าปลิงนะครับ ปลิงเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยไปเที่ยวภูกระดึง ปลิงดูดขา ผมกับเพื่อนก็เอาบุหรี่ครับ มวนก็แกะออกเป็นใบยาสูบครับ ละลายน้ำแล้วก็หยอดไปมันเมาครับ หลุด <laughs> ก็หล่นลงมาเลยครับ ปลิงมันอยู่ไม่ได้ ดังนั้นก่อนจะเดินป่าก็เอาไอ้เนี่ยครับ ยาเส้นเนี่ยตัวยาฉุนเนี่ยดีมากเลยนะครับ ละลายน้ำแล้วก็ทาขาวเยอะๆเลยครับ ปลิงมันดูดแล้วมันเมามันหล่นนะครับ แล้วก็เอาทำใส่ขวดน้ำเอาไว้เลย เจอดูดที่ไหนก็หยอดไปเลยครับ หลุดหล่นดังตุ๊บเลยครับ <laughs> ก็ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ ก็ลองเอาไว้เผื่อไปป่านะครับ ถ้าว่าเจอพวกนี้นะครับ เบื้องต้นก็ต้อง ปฐมพยาบาลก่อนนะครับ งูจะไปรัดขารัดแข้งอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่คนโบราณก็ใช้น้ำมะนาวครับมะนาวใช้สารส้มพวกนี้ครับ แล้วก็ใช้เนื้อดูดออกมา แต่พิษงูดูดไม่ได้นะครับ ต้องใช้มันยังปิงเข้าช่องคลอดหรือเข้าทวารหนักเนี่ยเขาก็จะเอาชามนะครับ แล้วก็เลือดใส่เข้าไป แล้วก็ไปนั่งค่อมไว้ พอปริงมันได้กลิ่นเลือดมันจะหล่นลงมาที่ชามครับ นี่คนโบราณแต่ผมไม่เคยลองนะ แต่ตำราเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สวัสดีครับ